ได้สองตัวก็กินเนาะพี่น้องเนาะ สิคร้านย้ายไม้ใหม่ ได้ส่ำนี้กินไปก่อน นี่พี่น้อง นี่ครับ ส่ำนี้ก็กินกับตำส้มก็อิ่มแล้วพี่น้องผู้เดียว ของมันอยู่ในน้ำพี่น้องเอ้ย เอาแน่นอนบ่ได้ดอก สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาล่าคางดำคือเก่าครับพี่น้อง ข่ายปากเก่า มองปากเก่าแหละ 6 เซน นี่ครับ พามาล่าคางดำ 6 เซนเด้อพี่น้องนี่ 6 เซน นั่น เกี่ยวปั๊บเลย เกี่ยวไวขนาดนี้พี่น้องนี่ เดี๋ยวผมจะขอตัวใส่ก่อนพี่น้อง เพราะว่าผมจะลงไปใส่ในน้ำ ผมจะบ่ได้ใส่ให้เบิ่ง เดี๋ยวมาพ้อกันตอนยาม ผมจะพาลงไปยามพี่น้อง เดี๋ยวผมจะขอตัวใส่ก่อน เดี๋ยวจะพาลงไปยามนำกัน ผมจะพาลงไปยามในน้ำเลย เดี๋ยวตอนนี้ผมขอตัวใส่ก่อนพี่น้อง ไปกันเลยครับผม พ้อของดีเลยพี่น้อง โอ้ น้ำเต็มเลยวะ ส่งฮ้ายแท้แล้วหัวหน้า โอ้ ฮ้ายอยู่ ฮ้ายอยู่ตัวละพี่น้อง คือฮ้ายแท้วะ ฮังน้อยๆ ไหม เดี๋ยวหาคนมาก่อน หาคนก่อนพี่น้อง โอ้ ฮ้ายอยู่ นิ่มครับพี่น้อง นิ่ม ส่งฮ้ายแท้หรอวะ นิ่มกำพร้าพี่น้องเอ้ย ส่งฮ้ายแท้หัวหน้าเอ้ย โอ้ย กำลังเฮ็ด กำลังเฮ็ด กำลังเฮ็ดพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ลงไปยามข่ายกันครับ ผมใช้เวลาแค่ประมาณ 10 กว่านาที โอ้ แต้มแรกขึ้นหน่อยเถอะเนาะ นี่แต้มแรกพี่น้อง นี่ ของธรรมชาติพี่น้อง เดี๋ยวเที่ยวหน้าสิพาไปลงหมายใหญ่ บ่อใหญ่ หนึ่งแต้มแล้ว เอา น้อยก็เอาคือเก่าพี่น้อง หน่อยก็เอา หน่อยก็ย่างได้คือเก่า มัน เริ่มตื่นคนคือจังได บ่เบิดดอกนะว่าเพิ่นเบิดบ่เบิดดอก แปลกๆ ไปลุ้นกันยาวๆพี่น้องได้สองสามตัวก็เอา พอได้ปิ้งใส่ข้าวเว้น มันก็ โอ้ ถือปลากระเดิดน้อยตัวหนึ่ง แล้วล่ะครับพี่น้องโอ้ยมื้อนี้บ่หมานครับผม ปลามันตื่นคนพี่น้อง นี่ปลาสองตัว ปลามันตื่นคนครับคนขวนคน ได้สองตัวก็กินเนาะพี่น้องเนาะ สิขั้นง่ายไม้ไหม ไอ้เสมียกินไปก่อน นี่พี่น้อง นี่ครับ ถ้านี่ก็ กินก็ตำสมก็อิ่มแล้วพี่น้องผู้เดียว ของมันอยู่ในน้ำพี่น้องเอ้ยเอาแน่นอนบ่ได้ดอก ย่ำได้ย่ำบ่ เนี่ย เปรียบเลยพี่น้องนี่เห็นป่ะ เนี่ย สวยๆเลย ของอยู่ในน้ำพี่น้อง บ่น้อยเลยพี่น้องตัวใหญ่เลยนี่ อีกตัวหนึ่งตัวน้อยพุ่นอยู่พุ่น เฮ้ยสองตัวกับสีย่างพี่น้องย่างกินกระตำหุงครับผม นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง เสมียกินกระตำหุงพี่น้องเลี้ยวเขาเว้นไป เกลือสะลงไป มันจะได้ฮู้รสชาติว่าการมีหน่อยมีหลายครับ มันสิอยู่กินจังไดแซ่บจังได แต่สำหรับผมแซ่บคือเก่าครับผมบ่ต้องซีเรียส ตำส้มบักหุ่งพร้อมพี่น้อง สมีกันแล้วเว้นไปดอก ก้อยบักหุ่งพี่น้องก้อยบักหุ่ง ซุมื้อบ่ได้หา บ่แม่นหากินแต่ตาเฮาครับผม คนอื่นเขาก็หากินด้วยกัน เครื่องผมตำมาแล้วเรียบร้อยครับผม นี่ครับเครื่อง คั่นๆเลย ปลาใกล้สุกแล้วพี่น้องเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว โอ้โห จวดจ้าดจวดจ้าด มา ปลาร้าเนี่ยบอกเลยว่ากินนี่สุดยอด ผมปรุง ปลาสุกแล้วพี่น้อง ปลาสุกแล้วครับ เดี๋ยวใส่ตำนี่ โอ้โห แซ่บเลย มามาครับพี่น้องมากินข้าวนำกัน มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อครับผม มื้อนี้บ่หมานครับผมแต่ก็ได้กินครับ คำว่าหากินนะครับมีมือได้มือบ่พี่น้อง มันบ่ได้ตลอดครับปลามันก็ตื่นคนแน่ครับ บางผมมาเนี่ยก็พ้อนักล่านักยิงปืน ผมมาพ้อนักยิงปืนพอดีพอได้ปลาค่อใหญ่ไปตัวนึงแล้วนะครับ ก็บ่ว่ากันครับคนหากินต่างคนต่างหากินอันนี้ให้เจ้าที่พี่น้อง เจ้าที่เอาตัวน้อยก็บ่ว่ากันเนาะ ปิ้งปลาตำบักหุ่งโอ้แซ่บเป็นหยังล่ะเจ้าที่ก็ได้ ฮะกินนำกันกินอยู่นี่ละ หลายพวกกฐินพี่น้อง ดงกฐินนี่ ตัวใหญ่แฮงนะพี่น้อง อ้วนตับเลย มันตื่นคน เขาเจ้ายิงปืนไปเมื่อเช้านี่ เนื้อหวาน เดี๋ยวมื้อหน้า มื้อหน้าจะพาลงบ่อใหญ่ บัดได้หน่อยๆ ตัวสิกินแซ่บเลยพี่น้อง สุดเทื่อจนได้ห่อเมือ มันคัก บัดได้น้อยหนังก็กินนั่น บัดได้น้อยหนังก็กินพี่น้อง บัดได้หลายบ่กินหนัง แซ่บ แซ่บพี่น้อง มันครับว่า มีหน่อยกินตามหน่อยพี่น้อง มีหัวตับ หัวมันก็แซ่บเลยปลาคางดำ ทางในก็ลงมองเขาลงอย่างมึง เสียงเขาเจ้าเว่ากัน ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวปูสิลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าคลิปในครับ ว่าบ่าวปูสิพาออกล่าหมายใดนะครับ พาออกล่าหมายใด ผมได้เขียดมามื้อนี้ ผมว่าจะพาออกล่ามื้อแลงครับผม ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในเด้อครับพี่น้อง ได้เขียดมามื้อนี้ เขียดสดๆเลย ผมจะพาพี่น้องเปลี่ยนหมายไปลองเช็คหมายอยู่ทางอื่นอยู่ มื้อแลงพ้อกัน คลิปหน้าพ้อกันครับพี่น้อง ก็ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับผม ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับผม ไปแล้วครับ คลิปนี้สวัสดีครับ